ไอ้น้ำไอ้น้ำมันทำ
สวัสดีครับเพื่อนๆ test นะครับ test นะครับ ถ้าใครเข้ามาแล้ว
เห็นใน TikTok
ได้ยินเสียงผมก็ บอกด้วยนะครับเสียงชัดไหม โอ้ลืมนี่ว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแวะ สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วได้ยินเสียงผมชัดไม่ชัดยังไงบอกด้วยนะ นะครับ บอกด้วยนะ มันลองเข้าไปที่ YouTube ดิมันสามารถไอ้นี้ได้ปะ คอมเมนต์อะ ดูเมนต์อะ วันหยุดยาวปีนี้ครับมีใครมีแผนว่าจะกลับไปเที่ยวที่บ้านต่างจังหวัดอะไรบ้างไหมครับ มาพูดคุยกันนะ วันนี้ หลายๆคนก็คงจะยังไม่ได้ ไม่ได้ทำงานนะน่าจะเป็นวันหยุดแล้ว ส่วนบางท่านนะครับก็อาจจะยังทำงานอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า จะทำงานหรือไม่ทำงานนะครับถ้าแวะเวียนมาเจอไลฟ์ของผมเนี่ย นะครับ ก็เข้ามาดูคลายเหงาพูดคุยกันได้เนาะ
แว่นตามันเห็นชัดไปไหมนะ
จัดมุมกล้องหน่อย จัดมุมกล้องหน่อย นะครับจัดมุมกล้องหน่อยนะเออจะได้แบบเห็นหน้าตรงๆแล้วก็พูดคุยกันได้ชัดเจนมากขึ้นอืม มาแล้วนะครับในเพื่อนๆในช่องทางต่างๆก็ ก็ทยอยกันเข้ามาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมเปิดปฐมฤกษ์เลยขวัญ ที่จะแคปหน้าจอส่งไปเมื่อกี้เนี่ย ดูหน่อย ดูให้ฉันหน่อยเอาไว้ให้ฉันดูหน่อย วันนี้นะครับเราก็ไลฟ์ด้วยกันทั้งสามแพลตฟอร์มนะ สามแพลตฟอร์มนะครับ มี บ้านฟ้าบ้านแดงบ้านดำนะครับ สำหรับคนที่เข้ามาดูไลฟ์นี้นะครับนะ นะครับผมเปิด หัวให้แบบนี้เลยแล้วกันนะครับ ใครที่แชร์ไลฟ์นะครับแชร์ไลฟ์ออกไปนะครับ สามารถสั่งซื้อสินค้า กุ้งนะเน้นนะครับเป็นกุ้งนะครับในร้านเนี่ย ผมให้ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพราะฉะนั้นแชร์ไปแชร์กันออกไป แชร์ออกไปครับแชร์ออกไปให้เพื่อนๆที่เขายังไม่เห็นนะครับจะได้รู้นะครับ เพื่อนๆที่แชร์แล้วนะครับแชร์แล้วก็แคปหน้าจอนะแล้วก็ เอามาแจ้งแอดมินในบ้านฟ้านะครับบ้านฟ้าชื่อเพจ Kungpenpen นะครับเพื่อยืนยันขอรับสิทธิ์ได้เลย เนาะ ตอนนี้นะครับแอดมินเราอาจจะยังมีช่องทางการติดต่ออยู่แค่ที่บ้านฟ้านะใน Messenger นะครับ แต่เพื่อนๆสามารถที่จะแชร์ช่องทางไหนก็ได้ครับ แคปหน้าจอไว้เป็นหลักฐานแล้วก็ส่งมาแจ้งแอดมินนะครับเพื่อขอรับสิทธิ์ รับสิทธิ์ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะนะครับ สำหรับการซื้อกุ้งนะอันนี้นะครับ ถ้าใครมาเห็นแล้วก็แชร์ออกไปครับ ช่วยๆกันแชร์ออกไป นะครับ วันนี้นะครับมันใกล้จะถึงวันแม่แห่งชาติแล้วนะครับ ผมก็เลยจะมีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำนะครับซึ่งช่วงนี้ครับทางร้านเราก็ก็จะมีการปล่อยโปร เรื่อยๆนะครับเรื่อยๆพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ต้องการที่จะฉลองปาร์ตี้หรืออะไรก็แล้วแต่ครับสามารถสั่งซื้อสินค้าเป็นกุ้งอาหารทะเลกับทางร้านได้เลย เพื่อนๆที่เข้ามาแล้วได้ยินเสียงผมชัดไหมครับ ได้ยินเสียงผมชัดไหมครับ ตอนนี้ตอนนี้ test ก่อนนะครับเดี๋ยวเรารอเพื่อนๆนะ เพราะว่าเรามีนัดกันที่บ่ายสามโมงนะครับ ถ้าใครเข้ามาแล้วครับได้ยินเสียงผมชัดเนี่ย พิมพ์เลขหนึ่งให้ผมหน่อย นะครับ พิมพ์เลขหนึ่งครับเลขหนึ่งพิมพ์เลขหนึ่งให้หน่อยนะครับจะได้รู้ว่าเสียงชัดไหมนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดโอกาส ดีๆนะครับ ส่วนอันแรกนะครับใครที่แชร์โพสต์นี้นะแชร์โพสต์นี้นะครับ แคปหน้าจอเป็นหลักฐานส่งเข้าหาแอดมินที่บ้านฟ้า ชื่อเพจ Kungpenpen นะครับเพื่อรับสิทธิ์ได้เลยนะครับ ซื้อสินค้ากุ้งไซส์ไหนก็ได้ครับลดไปเลยครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับคนที่แชร์ไลฟ์นะคนที่แชร์ไลฟ์แล้วก็เข้ามาซื้อในไลฟ์นะครับ แชร์ไลฟ์เข้ามาซื้อในไลฟ์วันนี้นะครับ แต่ว่าสินค้านี้นะครับที่ผมจะเปิดให้เนี่ย ในหัวข้อแรกเนี่ย ผมขอให้เป็นการ pre-order แล้วกันนะครับ pre-order นะ สั่งวันนี้นะครับสั่งวันนี้แจ้งไปที่ inbox ของเพจร้าน Kungpenpen ที่บ้านฟ้านะครับ แล้วก็ แจ้งได้เลยครับว่าลูกค้าต้องการซื้อกุ้งไซส์ไหนรับวันไหนนะครับ เดี๋ยวน้องแอดมินเขาจะรอตอบให้นะครับ ตอนนี้บ้านแดงครับบ้านแดงก็เข้ามาเยอะแล้วนะครับ บ้านแดงเข้ามา ยี่สิบหกท่านแล้วนะครับสวัสดีทุกๆท่านด้วยนะครับ ใครเข้ามาแล้วครับกดแชร์ก่อนเลยครับแชร์ไลฟ์นี้ ซื้อของผ่านไลฟ์ ซื้อแบบ pre-order นะครับ ได้รับส่วนลดไปเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุ้มกว่านี้ไม่มีแล้วครับ คุ้มกว่านี้ไม่มีแล้วครับ นะ เพื่อนๆได้ยินเสียงผมชัดกันไหมครับ ชัดไหมครับ ถ้าได้ยินเสียงชัดกรุณากดหนึ่งให้หน่อยนะครับนะ ผมจะได้รู้ครับว่าเสียงมันชัดหรือเปล่า เพราะว่าผมซื้อไมค์มาใหม่ด้วย ซื้อไมค์มาใหม่ด้วยได้ยินเสียงกันชัดไหมครับ พอลองดูใน YouTube ดิได้ยินเสียงชัดปะ นี่มัน อ๋อ YouTube YouTube ได้ยินเสียงอยู่แล้วและไอในใน TikTok กับนี่ ฮะ เฟซได้ยิน TikTok อะ TikTok พี่อะ TikTok พี่อะครับดูหน่อย ไอ้ไมค์เลขสองนี่เหมือนจะมีปัญหาแน่เลย เพราะมันติดติดดับดับอะ เฟซบุ๊กได้ยินนะ TikTok ได้ยินไหม TikTok ได้ยินเหรอ ได้ยินใช่ป่ะ
ตอนนี้ไม่ได้ยินแล้ว
อืมตัวนี้ได้ยินไหม ได้ยินไหม ได้ยินแล้วใช่ป่ะ TikTok ชัดแล้วนะ อ่ะ เพื่อนๆได้ยินกันไหมครับ ใครได้ยินเสียงชัดนะครับกดหนึ่งกดเลขหนึ่งให้หน่อยนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มเปิด ปฏิบัติการกันได้แล้วครับ เพื่อนๆก็เข้ามากันพอสมควรแล้วนะครับ ถ้าใครได้ยินชัดกดกดเลขหนึ่งให้หน่อยนะครับนะ ใครแชร์ไลฟ์นี้นะครับใครแชร์ไลฟ์นี้นะครับ ไม่ว่าจะช่องทางไหนก็แล้วแต่นะครับ แคปหน้าจอได้เลยครับแล้วก็กลับไปที่ บ้านฟ้าเพจ Kungpenpen นะครับทักหาแอดมินได้เลยครับ สามารถซื้อกุ้งนะกุ้งนะครับเฉพาะกุ้งนะ ผมให้ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ วันแม่นี้แม่ที่เรารักต้องได้กินกุ้งเออ มาในแคมเปญนี้นะครับนะ ไหนครับวันนี้มีใครที่มีแผนจะกลับต่างจังหวัดบ้างครับวันหยุดยาว ได้ข่าวว่าอยู่สี่วันเลยนะ มีไหมครับมีใครกลับต่างจังหวัดบ้างไหม นะครับ ส่วนใครที่ไม่ได้กลับต่างจังหวัดนะ ถ้าอยู่ใกล้ๆกันก็ก็แวะเวียนเข้ามา หาที่ ร้านได้นะครับ ร้านเปิดนะครับร้านเปิดปกติ เนาะ ก็ สามโมงแล้วครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆช่องทางนะอย่างเป็นทางการนะครับวันนี้ครับ มาเจอหน้าผมเนี่ยผมก็ต้องแจก โปรให้แน่นอน นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าใครที่ฟังอยู่เห็นผมพูดอยู่เนี่ยแล้วไม่ได้ยินเสียงอะ รบกวนบอกกันด้วยนะครับ เพราะเพิ่งซื้อไมค์มาใหม่ไม่รู้ว่าไมค์ใช้ได้หรือเปล่า เนาะ ถ้าได้ยินเสียงชัดก็กดเลขหนึ่งให้หน่อยครับ ระดมกดเลขหนึ่งกันเข้ามา สำหรับคนที่เข้ามาแล้วนะครับนะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันนะครับเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ เอาเลยแล้วกันนะครับผมจะเริ่มพูดไปเรื่อยๆเลยนะครับ สำหรับคนที่พลาดเนี่ยก็น่าจะเสียใจนะ นะครับ ตอนนี้ครับตอนนี้ครับ ทางร้านเรานะครับจะได้ ปล่อยโปรโมชั่นนะครับหลายๆอย่าง ออกมานะครับ โดยแคมเปญหลักในช่วงนี้นะครับ แคมเปญหลักในช่วงนี้ ก็จะเป็นโปรประจำวันนะครับ เนาะ ด้วยพิษเศรษฐกิจที่มันที่มันไม่ค่อยดีอะครับ เราก็พยายามที่จะ ทำโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมอะไรก็ได้ครับที่ทำให้ลูกค้า สามารถหยิบจับ จับต้องสินค้าของร้านเราครับได้ในราคาที่ ที่ไม่สูงมากครับไม่สูงมากนะครับ อันนี้นะครับอันแรกที่ผมจะแนะนำนะ นะครับ เดี๋ยวก่อนแนะนำผมผมขอไปที่ตรงนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเธอเอาเปิดที่ไหนดิ เปิดไลน์ได้ปะ เออฉันจะดูไอ้หน้าจอที่จะพิมพ์เมื่อกี้เนี่ย กิจกรรมที่จะแจกลูกค้าลูกเพจ นะ ตอนนี้นะครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับแชร์เพจ รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนคนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะ ไม่ได้กดติดตามเพจร้านนะครับ ไม่ว่าช่องทางไหนก็ได้ครับกดติดตามแล้วแคปหน้าจอของท่านแจ้งแอดมินที่แอปฟ้า ทุกอย่างเราจะลงไปที่แอปฟ้านะครับนะแอปฟ้านะ เพจ Kungpenpen นะ นะครับ ใครที่กดติดตามนะครับ ผมให้ส่วนลดห้าสิบบาท ย้ำนะครับย้ำนะครับห้าสิบบาท สำหรับการกดติดตามนะ ได้ทุกช่องทางเลยครับได้ทุกช่องทางเลยนะครับกดติดตามและแคปหน้าจอส่งหาแอดมินได้เลยครับ นะครับ ส่วนไอ้โปรโมชั่นนี้ครับกดติดตาม ได้ส่วนลดห้าสิบบาทเนี่ยนะครับผมก็จะมียาวๆเลยครับเรื่อยๆนะครับ ได้ยังอ่ะ สวัสดีด้วยนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะครับทุกๆท่านนะครับนะ กดติดตามได้รับส่วนลดห้าสิบบาทนะครับไม่ใช่เปอร์เซ็นต์อันนี้ให้เลยห้าสิบบาทไม่ว่าจะซื้อสินค้ารายการไหนก็ได้ครับผมให้ นะครับ แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับที่อยากจะนำกลับมานะครับ คือเพื่อนชวนเพื่อนนะครับเพื่อนชวนเพื่อนแล้วมาซื้อสินค้าเนี่ย ผมให้ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่การที่จะชวนเพื่อนนะครับ คนที่ชวนนะครับคนที่ชวนเนี่ย อาจจะต้องแจ้ง refer กลับมาที่ ไลน์ แอดนะครับหรือว่าเพจของทางร้าน นะครับ ลดไปเลยครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าชวนเพื่อนใหม่มาซื้อนะครับ ซื้อทางร้านนะครับ วันแม่นี้ครับวันแม่นี้นะครับก็ต้องมีอะไรพิเศษหน่อยนะครับวันแม่นี้ในวันที่วันแม่นี้วันที่เท่าไหร่นะ สิบสองป่ะ
สิบสองเลยค่ะ
อันนี้วันแม่เก่าดิใช่ป่ะ
ไม่ใหญ่
วันแม่นี้นะครับ เอา มันล็อกล้อก่อน
เขาบอกว่าสักพักเอาไปรับ
อยู่หน้าไลน์เหรอ วันแม่นี้นะครับ <coughs> สินค้าทางร้านเรานะครับทุกรายการลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นนะลูกค้าฟังดีๆนะ ช่วงนี้ มันจะมีโปรโมชั่นกิจกรรมมากมายนะครับแต่ผมขอสงวนสิทธิ์นะครับที่ไม่จะไม่ให้เอา ส่วนลดหรือว่าสิทธิ์ที่ลูกค้าได้ครับมาซื้อซ้ำกันในสินค้ารายการเดียว นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ ลูกค้ากดติดตามผมให้ส่วนลดห้าสิบใช่ไหมครับ และลูกค้ามาซื้อกุ้งผ่านไลฟ์ครับได้ส่วนลดอีกยี่สิบบาท ไม่ได้หมายความว่าลูกค้าซื้อกุ้งโลเดียวนะครับลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแล้วก็มาหักอีกห้าสิบบาท อย่างนั้นไม่ได้นะครับ แต่ถ้าลูกค้าได้สิทธิ์สอง สองอย่างคือกดติดตามด้วยแล้วก็ซื้อของผ่านไลฟ์ด้วย ลูกค้าสามารถบอกแอดมินได้ครับว่า ซื้อสินค้าสองรายการนะครับแล้วก็ใช้สิทธิ์อย่างละหนึ่งรายการอย่างนั้นได้ เอออย่างนั้นได้นะครับ เนาะ ก็เอาที่เราไหวครับผมจะบอกไว้เลยนะครับว่ากิจกรรมบางอย่างครับที่ที่ทำที่เอามาทำเนี่ยที่เอามาทำเป็นกิจกรรมในที่นี้ครับ บางอย่างก็ขาดทุนนะครับบางอย่างก็ไม่ได้มีกำไรนะครับไม่ได้ว่ามีกำไรทุกอย่างนะครับ แต่เราถือว่าผมก็มือใหม่หัดไลฟ์อะเนาะ ผมก็จะพยายามมามาไลฟ์สดบ่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมก็เลยอยากจะให้ มีกิจกรรมในไลฟ์เนี่ยที่คนเขาเข้ามาดูเนี่ยนะครับเขาจะได้ประโยชน์ มากกว่าที่จะซื้อสินค้าปกติ ในร้านเออนี่คอนเซปต์มากันอย่างนี้นะครับคอนเซปต์นะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามได้เลยนะครับมีส่วนลดให้ห้าสิบบาทนะนะครับ อ่ะทีนี้ครับ ผมก็จะมา ผมก็จะมา แนะนำแนะนำโปรโมชั่นนะ แนะนำโปรโมชั่นนะครับสักครู่นะสิบห้านาทีแล้ว นี่สิบสี่นาทีกว่า เอาเลยแล้วกันเนาะ นะครับ สำหรับใครที่เข้ามาที่หลังนะครับอันนี้เป็นโปรโมชั่นทั่วไปนะครับ ลูกค้าก็สามารถที่จะเข้าไปดูที่หน้าเพจได้นะครับเพราะว่าทุกๆโปรของเราเนี่ยจะมีการแปะไว้ที่หน้าเพจนะครับ วันจันทร์ครับวันจันทร์เห็นกันไหม วันจันทร์ นะครับ วันจันทร์เนี่ยซื้อกุ้งหนึ่งโลที่ราคาสามร้อยเก้าสิบบาทขึ้นไปนะครับ ขึ้นไป นะครับ แถมฟรีนะครับหอยหวานหนึ่งชุด นะ หอยหวานหนึ่งชุด จากมูลค่าหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท หอยหวานราคาปกติหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะ นะครับถ้าลูกค้าซื้อในวันจันทร์ครับ สามร้อยเก้าสิบบาทขึ้นไปผมแถมฟรีให้เลย เออ ให้เลยหนึ่งชุดนะนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ครับแอปแดงนี่เข้ามากันเยอะเลยอย่าลืมแชร์นะครับอย่าลืมแชร์นะ นะครับถ้าแชร์แล้วก็ซื้อกุ้งผ่านไลฟ์นะครับได้ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้วันจันทร์นะครับอันนี้วันจันทร์ แล้วก็จะข้ามมาอีกทีครับเป็นโปรวันพุธนะครับโปรวันพุธนะ เนื่องจากร้านเราครับมีสองสาขานะครับ สาขาที่หนึ่งครับสาขาที่รัชดาท่าพระนะครับ สาขาที่สองครับ สาขาที่บางบอนดีเคยี่สิบหก นะครับ ร้านเรามีสองสาขาครับซึ่งวันหยุดของทั้งสองร้านยังไม่ตรงกันนะครับยังไม่ตรงกัน ในอนาคตครับผมคิดว่าเพื่อให้ง่ายต่อการบริหารจัดการนะ ผมจะปรับวันหยุดนะครับให้ตรงกันคือเป็นวันอังคาร เพราะฉะนั้นครับก็เลยทำโปรวันพุธออกมานะครับทำโปรวันพุธออกมานะครับ วันพุธเนี่ยครับวันพุธเนี่ยครับ ถ้าลูกค้าซื้อกุ้งครับ ในราคาสามร้อยเก้าสิบบาทขึ้นไปนะครับ ลูกค้าสามารถแลกซื้อหอยเชลล์ ย่างชีสครับ ในราคาเพียงสามสิบเก้าบาท โคตรคุ้มเลยนะครับโคตรคุ้มเลยนะสำหรับวันพุธนะนะครับ ซื้อสามสิบเก้าบาทครับจากราคาเต็มหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับไม่รวมส่งฟรี นะอันนี้วันพุธนะครับอันนี้วันพุธนะ นะครับ TikTok ไม่มีเสียงว่าแล้ว TikTok เป็นไมค์ตัวที่สอง เป็นไมค์ตัวที่สองไมค์ตัวที่สองนี่มีปัญหาแน่ๆเลย เพราะว่าเปิดแล้วมันมันดับไงเดี๋ยวสักครู่นะครับลูกค้า ขอลอง test ไมค์ก่อน ได้ยินไหมครับได้ยินไหมครับตอนนี้ได้ยินไหม อะไรนะ เออเหมือนแบตมันไม่เข้าอ่ะ ลองใส่ยาวมาดิ เดี๋ยวสักครู่นะครับ วันนี้ซื้อไมค์มาใหม่ด้วย แล้วมันก็มีปัญหา นิดหน่อย เข้าแต่ว่าที่เหมือนว่ามันไม่มีแบต เพราะเปิดแล้วมันก็ดับ เปิดแล้วมันก็ดับ ตอนนี้เข้า ฉะนั้นอ่ะเพื่อนๆที่อยู่ในตอตอเขาก็จะไม่ได้ยินเสียงนะ ก็จะไม่ได้ยินเสียง หรือว่าถ้าผมเอาไมค์ออกเลย <coughs> ลองดูนะครับได้ยินไหมครับ ได้ยินไหมในตอนได้ยินไหม นะครับ ได้ยินไหมครับ เพื่อนๆถ้าใครได้ยินกดหนึ่งให้หน่อยนะครับ อ่าตอนนี้ได้ยินนะครับ ได้ยินนะ ถ้างั้นก็ไม่ต้องใช้ไมค์เลยแล้วกันนะครับ ต่อนะครับต่อนะครับต่อนะนะครับ วันพุธครับวันพุธ ซื้อสินค้านะครับ เป็นกุ้งนะ ที่จะต้องเอากุ้งมาเป็นเป็นเมนหลักก่อนนะครับผมต้องแจ้งว่าร้านเราเป็นร้านขายกุ้งเนาะชื่อร้านก็ Kungpenpen ครับ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็อยากจะมีการ ขายกุ้งแล้วก็ผูกโปรโมชั่นในสินค้าอื่นอะไรทั่วไปนะครับหรือว่าในอนาคตครับถ้าลูกค้าอยากจะได้โปรอะไร ที่ที่คิดว่าอยากได้นะ ในสินค้าที่ที่ทางร้านเราขายครับ ก็สามารถแจ้งผมได้นะครับแจ้งผมได้ ถ้าเกิดว่าคิดคำนวณแล้วมันพอจะทำได้ครับเราก็จะทำให้เนาะอันนี้วันพุธนะ นะครับ อันนี้วันพุธ ส่วนอันนี้ครับแคมเปญใหญ่นะครับ วันพฤหัสบดี นะครับ วันพฤหัสบดีนะครับคือซื้อสินค้าครบสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับ สามารถแลกซื้อสินค้า ได้ทุกรายการเลยครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะอันนี้นะวันพฤหัส นะครับ เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ครับใครเข้ามาแล้วฝากแชร์ด้วยนะครับ แชร์แล้วก็ สั่งซื้อสินค้า pre-order แจ้งสิทธิ์ที่น้องแอดมินได้เลยนะครับลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับคนที่ซื้อในไลฟ์วันนี้เท่านั้นนะ นะครับต้องแจ้งก่อนนะ ถ้าลูกค้าแชร์แล้วแคปหน้าจอไว้แต่ไม่ได้ไปแจ้งรับสิทธิ์กับแอดมินนะครับก็ไม่ได้นะครับก็ไม่ได้นะ อันนี้มันพฤหัสบดีนะครับนะ ซื้อสินค้าครบสามร้อยเก้าสิบบาทขึ้นไปครับ สามารถแลกซื้อสินค้าอะไรก็ได้ครับในร้านที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่อันนี้ลูกค้าต้องฟังดีๆนะครับต้องฟังดีๆนะ ถ้าจะแลกซื้อครับผมขออนุญาตยึดสินค้าที่มีมูลค่าสูงกว่าเป็นหลัก อ่าอันนี้ผมอธิบายก่อนนะ ลูกค้าจะได้เข้าใจนะครับ ยกตัวอย่างเช่นครับยกตัวอย่างเช่น ลูกค้ามาซื้อกุ้งสามร้อยเก้าสิบบาทหนึ่งโลนะครับลูกค้าได้สิทธิ์ถูกไหมครับ ได้สิทธิ์แลกซื้อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าบอกว่างั้นฉันแลกซื้อกุ้งห้าร้อยเก้าสิบ หนึ่งโลแล้วกัน อย่างนี้ไม่ได้ครับอย่างนี้ไม่ได้ ถ้าลูกค้าต้องการประสงค์ว่าจะซื้อกุ้งสามร้อยเก้าสิบกับห้าร้อยเก้าสิบ ทางร้านเราขออนุญาตยึดกุ้งราคาห้าร้อยเก้าสิบเป็นหลัก และเอาไอ้กุ้งสามร้อยเก้าสิบครับมาหารให้ เนาะ พูดง่ายๆครับสินค้าที่อยู่ตั้งต้นนะครับ ก็ควรจะต้องราคาสูงกว่า สินค้าที่จะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับลูกค้าก็ลองประมวลผลดูแล้วกันครับแต่ผมคิดว่ายิ่งถ้าลูกค้าซื้อเยอะซื้อแพงใช่ไหมครับ ลูกค้าก็จะ ได้ส่วนลดที่เยอะกว่าที่คุ้มกว่า เนาะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าลูกค้าสั่งซื้อกุ้งห้าร้อยเก้าสิบครับ นะ ซื้อกุ้งห้าร้อยเก้าสิบ ลูกค้าสามารถแลกกุ้งในราคาที่รองลงมาอย่างเช่นห้าร้อยยี่สิบเอามาลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยคุ้มกว่า เอออย่างนี้คุ้มกว่า นะครับ อ่าทำไมต่อต่อโดนโดนนี่หรือว่าถูกจำกัดเป็นเวลาสิบนาที อืมต่อต่ออะไรไม่ได้แล้ว ต่อต่ออะไรไม่ได้แล้ววะ
ทำไมเป็นไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยมันบอกว่า คุณไม่มีสิทธิ์ได้รับการแนะนำและถูกจำกัดผลการค้นหาเป็นเวลาสิบนาที อืม การจำกัดสองข้อเออ งงกับมันเหมือนกัน
ตรงนี้เห็นชัดอยู่นะ
TikTok เหรอ TikTok ใช่ป่ะ เออแต่คือคนที่จะเข้ามาดูใหม่มันเข้าไม่ได้ไง ไม่รู้มันนะที่งงมาก ต้องเข้าไปศึกษากฎชุมชนของ TikTok เยอะๆ ไม่เป็นไรครับสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในแพลตฟอร์มอื่นนะ ถ้าได้ยินเสียงผมชัดนะครับก็รบกวนกดเลขหนึ่งให้หน่อยผมจะได้รู้ครับว่ามันมันชัดหรือเปล่า นะ สำหรับคนที่ผ่านดูท่านทางเพจนะครับคุณอะไรนะชื่ออะไรนะชื่อจอยสวัสดีคุณจอยด้วยนะครับคุณจอยบอกว่าเลขหนึ่งครับคุณจอยบอกชัดนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในแอปแดงนะครับคุณพนมทวนวิชัย พิมพ์มาว่าเลขหนึ่งชัดครับชัดขอบคุณมากเลยนะครับนะครับ ไปกันต่อนะครับ วันพฤหัสแล้วครับ วันศุกร์ครับวันศุกร์ อันนี้ วันศุกร์นะครับ เออมันยาก วันศุกร์นะครับวันศุกร์ อ่าอ่านก่อน ที่ผมให้ดูตอนนี้ครับลูกค้าไม่ต้องไปจดไปจำมันเยอะก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะมีแปะอยู่ที่หน้าบ้านของแอปฟ้า เพจ Kungpenpen ของเราอยู่แล้วนะครับ วันศุกร์ครับซื้อกุ้งนะครับ ซื้อสินค้าครบสามร้อยเก้าสิบอันนี้อันนี้ต้องระบุเป็นกุ้งด้วยไหมขวัญ ซื้อสินค้าลดครบสามร้อยเก้าสิบนี้ต้องระบุเป็นกุ้งด้วยป่ะ ซื้อสินค้าครบสามร้อยเก้าสิบนะครับนะครับ ฟรีเลยครับกุ้งอบวุ้นเส้นหนึ่งชุดนะครับ หนึ่งชุดนะ ในราคาปกติครับที่แปดสิบเก้าบาท นะครับอันนี้แถมให้เลย นะวันศุกร์ นะครับ ถ้าใครมาซื้อวันศุกร์ครับสามารถใช้โปรนี้ได้นะครับ แต่แจ้งเหมือนเดิมนะครับแจ้งเหมือนเดิมนะผมก็ต้องพูดเผื่อไว้ก่อนนะครับ โปรทุกโปรสิทธิ์ทุกสิทธิ์ที่ลูกค้าได้รับครับไม่สามารถที่จะใช้ซ้อนกันได้ ในการซื้อสินค้ารายการเดียวกัน นะครับพูดอย่างนี้เข้าใจไหม นะครับ ยกตัวอย่างเช่นซื้อกุ้งโลหนึ่งครับได้ทั้งสิทธิ์กดติดตามได้ทั้งสิทธิ์แชร์นะครับซื้อในไลฟ์นะครับแล้วก็ใช้โปรประจำวันอีก นะครับอย่างเงี้ยครับซ้อนกันสามอันไม่ได้ แต่ถ้าลูกค้าจะซื้อสินค้าสามรายการลูกค้าสามารถแจ้งแจ้งแอดมินได้นะครับผมให้ เออผมให้นะ นะครับ ก็ แพลตฟอร์มคุณธรรมก็โดนปิดกั้นไปแล้วนะครับ แพลตฟอร์มคุณธรรม ต่อต่อนะครับนะ ผมก็เริ่มเบื่อแล้วครับ ผมไปไลฟ์ในบ้านแดงดีกว่าบ้านแดง มีเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาดูนี่น่าป่าเยอะเลย นะครับ เอาแล้วไอแพดไปไหนล่ะ จะจะต้องดูตรงนั้น เรื่อยๆนะ นะครับ สำหรับใครที่เข้ามานะครับฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับ กดแชร์ให้ด้วยครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย
ทำอะไรไม่ได้แล้วไม่มีเครื่อง
เออ และตอนนี้ครับ ตอนนี้ กิจกรรมที่ปล่อยไปก่อนหน้านี้ค่อนข้างที่จะคึกคักมากเลยนะนะครับ คือการลุ้นนะครับ สลากกินแบ่ง เลขท้ายสองตัวนะครับ ลุ้นเลขท้ายสองตัวครับ อันนี้ก็จะมีแปะอยู่ที่หน้าเพจเหมือนกัน นะครับ ถ้าใคร กติกานะครับกติกาจะอยู่ในคอมเมนต์นะครับในหน้าเพจบ้านแอปฟ้านะครับ เพื่อนๆก็เข้าไปสามารถร่วมสรุปได้นะครับ เพื่อถูกครับได้รางวัลฟรีเลยนะนะครับ สินค้าโปรที่จัดให้วันนี้นะครับ สินค้าโปรที่จัดให้วันนี้นะครับ ผมต้องขออนุญาตไม่ได้มีการจัดส่งฟรีนะครับเพราะว่าในหลายๆรายการเนี่ยก็ขายถูกมากๆแล้วนะครับถูกมากๆแล้วจริงๆนะครับ ถ้าเกิดว่าผมขายถูกมากเกินไปแล้วผมต้องขาดทุนเยอะมากๆผมก็อยู่ไม่ได้ครับผมก็เปิดร้านต่อไม่ได้ หวังว่าลูกค้าเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนจะเข้าใจ จะเข้าใจนะครับนะ นะครับ
ขายได้ไหม
เหมือนเดิมนะครับ ใครเข้ามาแล้วแชร์ออกไปครับแชร์ออกไปนะครับ แชร์ออกไปถ้าเกิดว่าจะซื้อสินค้า ในไลฟ์นะครับก็แจ้งน้องแอดมินได้เลยนะครับ แจ้งน้องแอดมินได้เลยนะครับ เพื่อที่จะรับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ วันแม่วันแม่วันที่สิบสองนะครับวันแม่นะครับใครที่จะมาซื้อของครับ ผมลดให้เลย สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกรายการนะครับ ทุกรายการนะนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามครับไม่ได้กดติดตามนะครับไม่ว่าจะช่องทางไหนก็แล้วแต่นะครับ กดติดตาม เพจของร้านเรานะครับ มาแลกส่วนลดได้ห้าสิบบาท นะครับ แลกส่วนลดได้ห้าสิบบาทนะ นะครับ เพื่อนใหม่ เพื่อนชวนเพื่อนใหม่มาซื้อนะครับ เพื่อนชวนเพื่อนใหม่มาซื้อให้รับส่วนลดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวดูด้วยกันไปเรื่อยๆก่อนนะครับถ้าใครยังไม่ได้ทำงานเนาะนะครับ วันนี้มีใครทำงานบ้างไหมครับ เพื่อนๆพิมพ์มาบอกกันบ้างนะ หรือว่ามีใครที่มีแผนว่าจะไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมจะบอกว่า ถ้าเพื่อนๆ ต้องการที่จะไปฉลองไปปาร์ตี้อะไรก็แล้วแต่ครับ ซื้อสินค้าในช่วงนี้ ผมว่าค่อนข้างที่จะคุ้มนะคุ้มมากๆนะครับ คุ้มมากๆ หรือว่าตอนนี้เขาทำงานกันอยู่จริงๆวะ ใช่ป่ะ เออ ไม่งั้นเดี๋ยวเรามาเปิดไลฟ์อีกทีตอน ช่วงเย็นไหม
อืม หกโมงอะ
เออ สักหกโมงก็ได้ โอเคถ้างั้นวันนี้ผมก็ ถือว่าเป็นการมาประชาสัมพันธ์ก่อนแล้วกันนะครับมีโปรโมชั่นต่างๆที่เราทยอยทยอยปล่อยออกไปนะครับปล่อยออกไปแล้วบางส่วนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวกลับมาไลฟ์สดใหม่นะครับตอนช่วงเย็นๆแล้วกันหกโมงเย็นแล้วกันนะครับ จะได้มีคนที่จะเข้ามาร่วมทำกิจกรรมกันเยอะๆนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการรับชม